The Psychology of Money จิตวิทยาว่าด้วยเงิน บทเรียนเหนือกาลเวลาเรื่องความมั่งคั่ง ความโลภ และความสุข ที่คุณไม่ควรพลาด โดย Morgan Housel อี พี สอง หนึ่ง ไม่มีใครเป็นบ้า ประสบการณ์ส่วนตัวในการตบตาเรื่องเงินของคุณอาจเป็นเพียง ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ แต่มันอาจเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คุณคิดว่าโลกนี้นั้นเป็นอยู่ ผมขอเล่าปัญหาเรื่องหนึ่งให้คุณฟัง มันอาจทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นกับสิ่งที่คุณทำกับเงินของคุณ และตัดสินสิ่งที่คนอื่นๆทำกับเงินของพวกเขาน้อยลง ผู้คนทำเรื่องบ้าๆกับเงินมากมาย แต่ไม่มีใครเลยที่เป็นคนบ้า เรื่องมันเป็นแบบนี้ ผู้คนจากต่างยุคต่างสมัย ถูกเลี้ยงมาโดยครอบครัวที่ต่างกัน รายได้แตกต่างกัน ยึดถือคุณค่าต่างกันในส่วนต่างๆของโลก เกิดมาในระบบเศรษฐกิจที่แตกต่าง มีประสบการณ์ในตลาดแรงงานที่แตกต่าง ซึ่งมาพร้อมกับสิ่งจูงใจที่แตกต่าง และระดับของโชคที่ไม่เหมือนกัน เรียนรู้บทเรียนที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทุกๆคนล้วนมีประสบการณ์เฉพาะตัวในวิถีที่โลกเป็น และสิ่งที่คุณได้พบเจอกับตัวเองนั้น กระตุ้นความสนใจได้มากกว่าการเรียนรู้จากคนอื่น ดังนั้นแล้วพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณ ผม และทุกๆคน ต่างใช้ชีวิตที่ผูกติดอยู่กับมุมมอง เรื่องการทำงานของเงินอันแตกต่างกันอย่างมากในแต่ละบุคคล สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่บ้าสำหรับคุณ อาจเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลสำหรับผม คนที่เติบโตมากับความยากจน จะคิดเรื่องของความเสี่ยง และผลตอบแทนในแบบที่ลูกของนายธนาคารผู้มั่งคั่ง ไม่สามารถเข้าถึงหากเขาลองพยายาม คนที่เติบโตมาในช่วงเวลาที่เงินเฟ้อสูงลิ่ว จะได้รับประสบการณ์อะไรบางอย่าง ที่คนที่เติบโตมากับสภาวะราคาสินค้าคงที่ไม่เคยได้สัมผัส นายหน้าค้าหุ้นผู้สูญเสียทุกอย่างในระหว่างช่วงเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ จะได้รับประสบการณ์อะไรบางอย่าง ที่คนทำงานด้านเทคโนโลยีผู้กำลังดื่มด่ำกับความรุ่งโรจน์ของช่วงท้ายปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ไม่สามารถจินตนาการได้ ชาวออสเตรเลียผู้ไม่เคยได้เห็นสภาวะเศรษฐกิจถดถอยในช่วงเวลา สามสิบ ปี จะได้รับประสบการณ์อะไรบางอย่างที่ชาวอเมริกันไม่เคยมีมาก่อน และอีกมากมาย รายการของประสบการณ์นั้นไม่มีที่สิ้นสุด คุณรู้เรื่องสิ่งต่างๆเกี่ยวกับเงินที่ผมไม่รู้ และในทางกลับกัน ผมก็รู้ในสิ่งที่คุณไม่รู้ คุณก้าวผ่านชีวิตด้วยความเชื่อ เป้าหมาย และการคาดการณ์ที่แตกต่างกันกับผม ไม่ใช่เพราะว่าเราคนใดคนหนึ่งฉลาดกว่าอีกคน หรือมีข้อมูลที่ดีกว่า แต่เป็นเพราะเรามีชีวิตที่แตกต่างกัน ซึ่งถูกหล่อหลอมมาจากประสบการณ์ และสิ่งจูงใจที่ต่างกัน ประสบการณ์ส่วนตัวในการตบตาเรื่องเงินของคุณ อาจเป็นเพียง ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ แต่มันอาจเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คุณคิดว่าโลกนี้นั้นเป็นอยู่ ดังนั้นผู้ที่มีความฉลาดพอๆกัน จึงสามารถเห็นต่างในเรื่องของสาเหตุ และสิ่งที่ทำให้เกิดการถดถอยทางเศรษฐกิจ วิธีการที่คุณควรนำเงินของคุณไปลงทุน สิ่งที่คุณควรให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก คุณควรรับความเสี่ยงมากแค่ไหน และอื่นๆ หนังสือของเฟรเดริก ลูวิส อัลเลน เขียนถึงอเมริกาในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ไว้ว่า เศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ ได้สร้างภาพจำภายในจิตใจคนอเมริกันนับล้านคนไปตลอดชีวิตของพวกเขา แต่มันก็ยังมีระดับประสบการณ์ที่แตกต่างกัน ในอีก ยี่สิบห้า ปีให้หลัง ในขณะที่จอห์น เอฟ เคนเนดี กำลังลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี นักข่าวถามว่าเขาจำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจถดถอย เขากล่าวว่า ผมไม่มีความรู้เรื่องเศรษฐกิจถดถอยที่มาจากประสบการณ์ของตัวเอง ครอบครัวของผมเป็นหนึ่งในครอบครัวที่มีความมั่งคั่งมากที่สุดของโลก และในตอนนั้นมันก็มีมูลค่ามากกว่าช่วงเวลาไหนๆ เรามีบ้านหลังใหญ่กว่า คนรับใช้เยอะกว่า เราเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้น สิ่งเดียวที่ผมเห็นด้วยตัวเอง คือตอนที่คุณพ่อของผมจ้างคนเพิ่มเติมเข้ามา สองสาม คน เพียงเพื่อให้เขามีงานทำและมีอาหารกิน ผมไม่ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเศรษฐกิจถดถอยเลยจริงๆ จนกระทั่งผมได้อ่านมันที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด นี่คือประเด็นหลักในการเลือกตั้งปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ผู้คนต่างคิดว่าใครบางคนที่ขาดความเข้าใจในเรื่องราวเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคก่อน จะเข้ามาคุมบังเหียนเศรษฐกิจได้อย่างไร แต่ เจ เอฟ เค ก็สามารถเอาชนะได้ด้วยประสบการณ์ในสงครามโลกครั้งที่สองของเขา นั่นเป็นประสบการณ์ทางอารมณ์ที่แพร่หลายที่สุดในช่วงยุคก่อนหน้า และมีอะไรบางอย่างที่ฮิวเบิร์ต ฮัมฟรีย์ คู่แข่งคนสำคัญของเขานั้นไม่มี ความท้าทายของพวกเราก็คือ ไม่มีการเรียนรู้หรือการเปิดใจใดๆ ที่จะสามารถสร้างพลังของความกลัว และความไม่แน่นอนขึ้นมาใหม่ได้อย่างแท้จริง ผมสามารถหาอ่านได้ว่าการสูญเสียทุกอย่างในช่วงเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่นั้นเป็นอย่างไร แต่ผมก็ไม่ได้มีบาดแผลทางอารมณ์เหมือนกับคนที่ได้รับประสบการณ์จากมันจริงๆ และบุคคลที่ใช้ชีวิตผ่านช่วงเวลานั้นก็ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเหตุใดคนอย่างผมถึงพึงพอใจในการได้เป็นเจ้าของสิ่งต่างๆ อย่างเช่น หุ้น พวกเราทุกคนมองเห็นโลกผ่านเลนส์ที่แตกต่างกัน โปรแกรม Spreadsheet สามารถสร้างแบบจำลองความถี่ในการถดถอยครั้งใหญ่ๆ ของตลาดหุ้นในอดีตได้ แต่พวกมันไม่สามารถสร้างแบบจำลองความรู้สึกของการกลับบ้าน มองหน้าลูกๆของคุณ และสงสัยว่าคุณได้สร้างความผิดพลาดที่ส่งผลกระทบต่อพวกเขาหรือเปล่า การศึกษาอดีตนั้นทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเข้าใจอะไรบางอย่าง แต่คุณจะไม่เข้าใจมันเพียงพอที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณได้ จนกว่าคุณจะใช้ชีวิตผ่านมัน และรับรู้ถึงผลที่ตามมาด้วยตัวของคุณเอง พวกเราทุกคนต่างก็คิดว่าเรารู้ว่าโลกนี้ดำเนินไปอย่างไร แต่เราทุกคนก็มีประสบการณ์เพียงแค่เศษเสี้ยวเล็กๆของมันเท่านั้น อย่างที่นักลงทุนที่ชื่อไมเคิล แบทนิก กล่าวไว้ว่า บางบทเรียนนั้นต้องเจอด้วยตัวเองถึงจะเข้าใจ พวกเราทุกคนต่างก็เป็นเหยื่อของความจริงนี้ในรูปแบบที่ต่างกันออกไป ในปี สองพันหก อูริก มัลเมนเดีย และสเตฟาน นาเจล นักเศรษฐศาสตร์จากสำนักงานวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาติ ได้ทำการค้นคว้าแบบสำรวจสินเชื่อผู้บริโภคเป็นระยะเวลา ห้าสิบ ปี หรือพูดอีกอย่างก็คือ รายละเอียดที่แสดงให้เห็นว่าชาวอเมริกันนั้นทำอะไรกับเงินของพวกเขา ในทางทฤษฎี ผู้คนควรตัดสินใจลงทุนจากเป้าหมาย และลักษณะตัวเลือกในการลงทุนที่มีให้พวกเขาในช่วงเวลานั้น แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนทำ นักเศรษฐศาสตร์พบว่าการตัดสินใจลงทุนตลอดชีวิตของผู้คนนั้นผูกติดอยู่กับประสบการณ์ที่นักลงทุนเหล่านั้นได้รับมาในยุคสมัยของพวกเขาเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งประสบการณ์ที่พวกเขาได้รับในช่วงที่เป็นผู้ใหญ่ หากคุณเติบโตมาในช่วงที่มีอัตราเงินเฟ้อสูง ต่อไปในชีวิตคุณจะลงทุนเงินของคุณในพันธบัตรน้อยลง เมื่อเทียบกับคนที่เติบโตมาในช่วงที่มีอัตราเงินเฟ้อต่ำ ถ้าหากว่าคุณบังเอิญเติบโตมาในช่วงที่ตลาดหุ้นแข็งแกร่ง ต่อไปในชีวิตคุณจะลงทุนเงินของคุณในตลาดหุ้นมากกว่าคนที่เติบโตมาในช่วงตลาดหุ้นอ่อนแอ นักเศรษฐศาสตร์เขียนว่า งานวิจัยของเราชี้ให้เห็นว่าความเต็มใจในการแบกรับความเสี่ยงของนักลงทุนส่วนบุคคลนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่พวกเขาได้พบเจอมาในอดีต ไม่ใช่ความฉลาด การศึกษา หรือความช่ำชอง มันเป็นแค่เพียงเรื่องของโชคชะตาของคุณที่เกิดมาที่ไหนและเมื่อไหร่ นิตยสาร The Financial Times ได้สัมภาษณ์ บิล กลอส ผู้จัดการกองทุนตราสารหนี้ผู้โด่งดังในปี สอง ศูนย์หนึ่งเก้า กลอสยอมรับว่าเขาอาจไม่ได้มาถึงจุดที่เขาอยู่ในปัจจุบัน ถ้าหากว่าเขาเกิดก่อนหน้านี้หรือช้ากว่านี้หนึ่งทศวรรษ บทความนั้นกล่าวว่า อาชีพของกลอสนั้นอยู่ในช่วงประจวบเหมาะของการล่มสลายของอัตราดอกเบี้ย ซึ่งกลายเป็นลมหนุนให้กับราคาพันธบัตร สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบกับโอกาสที่คุณพบเจอเท่านั้น แต่มันยังส่งผลกระทบกับความคิดของคุณ ที่มีต่อโอกาสเหล่านั้นในเวลาที่มันเผยตัวขึ้นมาให้คุณเห็น สำหรับกลอสแล้ว พันธบัตรนั้นเป็นเหมือนกับเครื่องผลิตความมั่งคั่ง แต่สำหรับยุคของพ่อเขาที่เติบโตมาพร้อมการฝ่าฟันกับอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น พันธบัตรนั้นอาจถูกมองว่าเป็นเตาเผาความมั่งคั่ง ประสบการณ์เรื่องเงินที่ผู้คนได้พบเจอนั้นมีความแตกต่างกันอย่างมาก แม้ว่าจะอยู่ในกลุ่มของคนที่คุณคิดว่าพวกเขาได้รับประสบการณ์มาในแบบเดียวกันก็ตาม ลองมาดูตลาดหุ้นกัน ถ้าหากคุณเกิดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อเกือบจะสิบเท่า ในช่วงที่คุณเป็นวัยรุ่น และช่วงอายุ ยี่สิบ ปีของคุณ นั่นเป็นผลตอบแทนที่น่าอัศจรรย์ แต่ถ้าหากคุณเกิดในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ตลาดนั้นจะไม่ขยับไปไหนเลย ในช่วงที่คุณเป็นวัยรุ่น และช่วงอายุ ยี่สิบ กลุ่มคนสองกลุ่มที่ถูกแบ่งออกด้วยปีเกิดของพวกเขา ผ่านช่วงชีวิตด้วยสายตาที่มองตลาดหุ้นแตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง หรือจะเป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ ถ้าหากว่าคุณเกิดที่อเมริกาในยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ อัตราเงินเฟ้อในระหว่างที่คุณยังเป็นวัยรุ่น และช่วงอายุ ยี่สิบ ปีนั้น น่าประทับใจ ในตอนที่คุณกำลังพัฒนาพื้นความรู้ในเรื่องวิธีการทำงานของระบบเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อดันราคาขึ้นไปมากกว่า สาม เท่า นั่นเป็นตัวเลขที่มากเลยทีเดียว คุณจะจำได้ว่าเช็คเงินเดือนที่ได้รับนั้นเพิ่มขึ้นน้อยกว่าค่าแก๊สหุงต้มอย่างเห็นได้ชัด แต่ถ้าหากว่าคุณเกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ยุคนั้นอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่ต่ำมากมาตลอดช่วงชีวิตของคุณ จนบางทีคุณอาจไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของมันเลยเสียด้วยซ้ำ อัตราการว่างงานทั่วสหรัฐอเมริกาในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสิบเก้า นั้นอยู่ที่ราว สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อัตราการว่างงานสำหรับชายชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน อายุตั้งแต่ สิบหกถึงสิบเก้า ปี ซึ่งไม่ได้เรียนจบชั้นมัธยมปลายนั้นอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้หญิงผิวขาว อายุมากกว่า สี่สิบห้า ปี ที่เรียนจบมหาวิทยาลัยนั้นอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นท้องถิ่นในประเทศเยอรมนีและญี่ปุ่นถูกกำจัดออกไปในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง ทั่วทั้งภูมิภาคถูกระเบิดถล่ม ในช่วงสิ้นสุดสงคราม ฟาร์มในเยอรมัน สามารถผลิตอาหารได้เพียงพอต่อประชากรของประเทศที่ หนึ่งพัน แคลอรี่ต่อวันเท่านั้น คุณลองเทียบตัวเลขนี้กับสหรัฐอเมริกา ที่ซึ่งตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า สอง เท่า นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ จนถึงสิ้นปี หนึ่งเก้า สี่ห้า และเศรษฐกิจของประเทศก็อยู่ในสภาวะที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยเป็นมาในรอบเกือบสองทศวรรษ ใครก็ไม่ควรที่จะคาดหวังให้สมาชิกของกลุ่มเหล่านี้ใช้ชีวิตที่เหลือของพวกเขาโดยมีความคิดเรื่องของอัตราเงินเฟ้อหรือตลาดหุ้น หรืออัตราการว่างงานหรือเรื่องของเงินโดยทั่วไปเหมือนๆกัน ไม่ควรมีใครที่จะคาดหวังให้พวกเขาตอบสนองต่อข้อมูลทางการเงินในแบบเดียวกันใครก็ตามไม่ควรทึกทักเอาเองว่าพวกเขาได้รับอิทธิพลมาจากสิ่งจูงใจเดียวกัน ไม่ควรมีใครคาดหวังให้พวกเขาเชื่อคำแนะนำที่มาจากแหล่งเดียวกัน ไม่ควรมีใครควรคาดหวังให้พวกเขาเห็นด้วยว่าสิ่งใดสำคัญสิ่งใดคุ้มค่าที่จะทำอะไรคือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นต่อไป และเส้นทางที่ดีที่สุดในการก้าวไปข้างหน้าคือเส้นทางไหน ภาพจำเรื่องเงินของพวกเขานั้นถูกสร้างขึ้นมาจากคนละโลก และเมื่อเป็นเช่นนี้มุมมองเรื่องเงินที่คนกลุ่มหนึ่งคิดว่าเป็นเรื่องน่าหวาดกลัวกลับกลายเป็นสิ่งที่ดูสมเหตุสมผลอย่างมากสำหรับคนอีกกลุ่ม เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาหนังสือพิมพ์ The New York Times เล่าเรื่องสภาพการทำงานในบริษัท Foxconn ผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยักษ์ใหญ่สัญชาติไต้หวัน สภาพการทำงานนั้นมักจะเลวร้าย ทำให้ผู้อ่านรู้สึกหัวเสีย แต่การตอบสนองที่น่าสนใจในเรื่องเล่านี้มาจากหลานชายของคนงานชาวจีนคนหนึ่งผู้ที่เขียนในส่วนความคิดเห็นว่า ป้าของผมทำงานอยู่ในสิ่งที่ชาวอเมริกันเรียกว่าโรงงานนรกอยู่ สองสาม ปีมันเป็นงานที่หนักมาก ทำหลายชั่วโมงค่าจ้างน้อยสภาพการทำงานย่ำแย่ คุณรู้ไหมว่าป้าของผมทำงานอะไรก่อนที่เธอจะมาทำงานอยู่ในหนึ่งในโรงงานพวกนี้เธอเป็นโสเภณี ตามความเห็นของผมความคิดเรื่องการทำงานในโรงงานนรกเมื่อเทียบกับชีวิตแบบเก่าของเธอนั้นถือเป็นความก้าวหน้าผมรู้ว่าป้าของผมยอมถูกเอาเปรียบ สองสาม ดอลลาร์โดยหัวหน้านายทุนผู้ชั่วร้ายแทนที่จะยอมโดนผู้ชายจำนวนหนึ่งเอาเปรียบเพื่อแลกกับเงินเพียงไม่กี่เพนนี นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมหงุดหงิดกับหลายๆความคิดแบบชาวอเมริกัน พวกเราไม่ได้มีโอกาสเหมือนกับชาวตะวันตก โครงสร้างพื้นฐานของรัฐที่เรามีนั้นแตกต่างกันออกไป ประเทศของเรานั้นไม่เหมือนกัน ใช่การทำงานในโรงงานนั้นเป็นงานที่หนัก แล้วมันยังมีงานที่ดีกว่านี้อีกไหมใช่มันมีแน่แต่เมื่อคุณเปรียบเทียบมันกับงานอื่นๆของชาวอเมริกันเท่านั้นล่ะ ผมไม่รู้ว่าจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรส่วนหนึ่งของผมต้องการโต้แย้งกลับไปอย่างรุนแรงอีกส่วนของผมต้องการทำความเข้าใจ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าประสบการณ์ที่แตกต่างกันนั้นสามารถนำไปสู่มุมมองที่แตกต่างกันอย่างมาก ในหัวข้อที่ฝ่ายหนึ่งคิดตามสัญชาตญาณว่ามันผิดถูกเห็นเห็น ทุกการตัดสินใจเรื่องเงินของผู้คนนั้นถูกกำหนดโดยการรับข้อมูลที่พวกเขามีในช่วงเวลานั้นๆ ผนวกเข้ากับแบบแผนความคิดอันเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาแต่ละคนเกี่ยวกับวิถีที่โลกดำเนินไป คนเหล่านั้นอาจเข้าใจผิดก็ได้ พวกเขาอาจมีข้อมูลไม่ครบถ้วน พวกเขาอาจเป็นคนไม่เก่งคณิตศาสตร์ พวกเขาอาจถูกชักจูงโดยการตลาดที่เน่าเฟะ พวกเขาอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ พวกเขาอาจจะประเมินผลจากการกระทำของตัวเองไปผิดทาง เป็นไปได้ทั้งนั้น แต่ทุกการตัดสินใจทางการเงินที่คนคนหนึ่งทำจะดูสมเหตุสมผลสำหรับเขาในช่วงเวลานั้น และเลือกสิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องทำ พวกเขาบอกตัวเองว่าพวกเขากำลังทำอะไร และทำไมพวกเขาถึงทำมัน และเรื่องราวเหล่านั้นก็ถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากประสบการณ์เฉพาะของพวกเขาเอง ลองดูตัวอย่างง่ายๆ เรื่องลอตเตอรี่ด้านล่างนี้ คนอเมริกันเสียเงินซื้อลอตเตอรี่มากกว่าตั๋วหนัง วิดีโอเกม เพลง การแข่งกีฬา และหนังสือทั้งหมดรวมกันเสียอีก แล้วใครกันล่ะที่ซื้อมัน ส่วนใหญ่คนที่ซื้อก็คือคนจนนั่นเอง ครัวเรือนที่มีรายได้เฉลี่ยต่ำที่สุดในสหรัฐอเมริกา เสียเงินซื้อตั๋วลอตโต้ สี่ร้อยสิบสอง ดอลลาร์ต่อปี มากกว่ากลุ่มที่มีรายได้สูงสุดถึง สี่ เท่า คนอเมริกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถหาเงินจำนวน สี่ร้อย ดอลลาร์ได้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่า คนที่ซื้อตั๋วลอตโต้จำนวน สี่ร้อย ดอลลาร์ เป็นคนกลุ่มเดียวกันกับที่บอกว่าไม่สามารถหาเงิน สี่ร้อย ดอลลาร์ได้ในกรณีฉุกเฉิน พวกเขากำลังเดิมพันแผนป้องกันความเสี่ยงของตัวเองกับอะไรบางอย่าง ที่มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่แค่หนึ่งในล้าน นั่นเป็นสิ่งที่ฟังดูบ้าบอสำหรับผม และมันอาจฟังดูบ้าสำหรับคุณเช่นกัน แต่ตัวผมก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนที่มีรายได้ต่ำที่สุด คุณเองก็มีแนวโน้มที่จะไม่ใช่เช่นเดียวกัน ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเราหลายคนที่จะเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังจิตใต้สำนึกของคนซื้อลอตเตอรี่ผู้มีรายได้ต่ำ แต่ถ้าคิดต่ออีกนิด คุณจะสามารถจินตนาการได้ว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ พวกเราใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยเงินเดือนชนเดือน และการเก็บออมนั้นก็ดูเหมือนจะไกลเกินเอื้อม โอกาสที่จะได้รับค่าจ้างสูงขึ้นของพวกเราก็ดูไกลเกินกว่าจะไขว่คว้า พวกเราไม่มีปัญญาที่จะมีวันหยุดพักผ่อนที่ดี ไม่สามารถซื้อรถใหม่ ประกันสุขภาพ หรือบ้านที่ตั้งอยู่ในย่านปลอดภัย เราไม่สามารถส่งลูกไปเรียนมหาวิทยาลัยได้ โดยที่ไม่ก่อหนี้ก้อนโต สิ่งของส่วนใหญ่ที่พวกคุณผู้อ่านหนังสือการเงินมีในตอนนี้ หรือมีโอกาสที่จะคว้ามันมาได้ พวกเราไม่มี การซื้อตั๋วลอตเตอรี่นั้นเป็นช่วงเวลาเดียวในชีวิตที่พวกเราจะสามารถมีความฝันในการได้สิ่งของดีๆที่จับต้องได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว และมองไม่เห็นค่าของมัน พวกเราจ่ายเงินเพื่อซื้อความฝัน และคุณก็ไม่อาจเข้าใจมัน เพราะคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในความฝัน นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราซื้อตั๋วลอตเตอรี่มากกว่าคุณ คุณไม่จำเป็นจะต้องเห็นด้วยกับการให้เหตุผลนี้ การซื้อตั๋วลอตโต้ในยามที่คุณถังแตกนั้นยังคงเป็นความคิดที่แย่ แต่ผมก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจได้ว่าทำไมการขายลอตโต้นั้นยังคงมีอยู่ และไอเดียที่ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่บ้า แต่ผมพอเข้าใจได้ว่าทำไมคุณถึงทำเช่นนั้น เปิดเผยให้เห็นสาเหตุของการตัดสินใจทางการเงินหลายๆอย่างของเรา มีคนเพียงแค่ไม่กี่คนที่ทำการตัดสินใจทางการเงินด้วยข้อมูลล้วนๆ พวกเขามักจะทำการตัดสินใจที่โต๊ะอาหารค่ำ หรือในการประชุมบริษัทที่ซึ่งประสบการณ์ส่วนบุคคล มุมมองอันเป็นเอกลักษณ์ที่คุณมีต่อโลก อัตราความหยิ่งผยอง การตลาด และสิ่งจูงใจประหลาดต่างๆ ได้ถูกหลอมรวมกัน จนกลายเป็นเรื่องราวที่เหมาะสมกับคุณ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ช่วยอธิบายได้ว่าเหตุใดการตัดสินใจทางการเงินจึงเป็นเรื่องที่ยาก และทำไมจึงมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์มากมายก็คือ การตระหนักได้ว่าหัวข้อนี้เป็นเรื่องที่ใหม่เพียงใด เงินนั้นอยู่รอบตัวเรามาเป็นเวลาช้านาน พระราชาอัญญัตแห่งลิเดีย ซึ่งในปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศตุรกี มีความคิดที่จะสร้างสกุลเงินอย่างเป็นทางการครั้งแรกเมื่อ หกร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช แต่รากฐานของการตัดสินใจเรื่องเงินในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออมและการลงทุนนั้น มีพื้นฐานมาจากกรอบความคิดที่ค่อนข้างจะอยู่ในระยะเริ่มต้น มาดูเรื่องการเกษียณอายุกัน ณ สิ้นปี สองพันสิบแปด บัญชีผู้เกษียณอายุของสหรัฐอเมริกานั้น มีมูลค่า ยี่สิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ทำให้มันกลายเป็นตัวขับเคลื่อนหลักในการตัดสินใจออมและลงทุนของนักลงทุนทั่วไป แต่แนวคิดทั้งหมดของการได้รับสิทธิ์การเกษียณนั้น เริ่มมีมาอย่างมากที่สุด ก็แค่เพียงสองชั่วอายุคนเท่านั้น ก่อนช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ชาวอเมริกันส่วนใหญ่ทำงานจนกว่าพวกเขาจะตาย นั่นเป็นทั้งความคาดหวังและความเป็นจริง การมีส่วนร่วมในภาคแรงงานของแรงงานชายอายุ หกสิบห้า ปี และมากกว่านั้นมีอัตราสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงในช่วงยุค หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ประกันสังคมนั้นมีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ แต่ทว่าผลตอบแทนเบื้องต้นที่ได้รับนั้น ไม่มีอะไรที่ใกล้เคียงกับคำว่าเงินบำนาญที่เหมาะสม ตอนที่ไอดาเม ฟุลเลอร์ ได้รับเช็คประกันสังคมครั้งแรก ในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ มันมีมูลค่า ยี่สิบสองจุดห้าสี่ ดอลลาร์ หรือ สี่ร้อยสิบหก ดอลลาร์ เมื่อปรับตามอัตราเงินเฟ้อ มันเป็นเช่นนี้มาจนกระทั่งถึงยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ซึ่งเป็นช่วงที่ค่าเฉลี่ยเช็คประกันสังคมสำหรับผู้เกษียณอายุนั้นมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน เหรียญ เมื่อปรับตามอัตราเงินเฟ้อ ชาวอเมริกันมากกว่า หนึ่งในสี่นั้นถูกจัดอันดับโดยสำนักงานสำมะโนประชากร ให้อยู่ในกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตด้วยความยากจน ไปจนถึงช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ตลอดช่วงระยะเวลานั้น ผู้คนมีความเชื่ออย่างแพร่หลายว่า ทุกๆคนเคยได้รับเงินบำนาญส่วนตัว แต่ว่ามันเป็นคำกล่าวที่เกินจริงอย่างมาก สถาบันวิจัยสวัสดิการของพนักงาน อธิบายว่า มีคนที่อายุ หกสิบห้า ปีหรือมากกว่า แค่หนึ่งในสี่ที่ได้รับรายได้จากเงินบำนาญในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ในจำนวนของของคนส่วนน้อยที่โชคดีนั้น รายได้ครัวเรือนที่มาจากเงินบำนาญนั้นมีเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งเก้าห้าห้า หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์เขียนเรื่องความต้องการที่เพิ่มขึ้นแต่ไร้ความสามารถในการเกษียณว่า มันเป็นเหมือนกับการกล่าวซ้ำ คำกล่าวโบราณที่ว่าทุกๆคนก็ต่างพูดถึงเรื่องของการเกษียณ แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนลงมือทำมันเพียงแค่หยิบมือเดียว ความคิดที่ว่า ทุกคนสมควรที่จะได้รับ และควรที่จะมีการเกษียณอายุอย่างสง่างามนั้น ไม่เคยมีการพูดถึงมาก่อน จนมาถึงช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และหนทางที่จะได้รับการเกษียณอายุอย่างมีเกียรติ นับตั้งแต่นั้นคือความคาดหวังว่าทุกๆคนจะออมและลงทุนเงินของพวกเขาเอง ผมจะเล่าให้ฟังซ้ำอีกครั้งว่า ความคิดใหม่นี้คืออะไร กองทุนบำนาญ สี่ศูนย์หนึ่ง เค หรือเครื่องมือหลักในการออม เพื่อใช้ในการเกษียณอายุของชาวอเมริกัน ไม่เคยมีอยู่จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด บัญชีเกษียณอายุส่วนบุคคล นั้นไม่เคยเกิดขึ้นจนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถ้าหากว่าพวกมันเป็นคน มันคงจะโตพอที่จะดื่มเหล้าได้แล้ว ไม่น่าแปลกใจเลย ที่พวกเราหลายคนห่วยแตกในเรื่องการออม และการลงทุนเพื่อการเกษียณ พวกเราไม่ได้บ้า พวกเราแค่เป็นมือใหม่ เช่นเดียวกันกับมหาวิทยาลัย สัดส่วนของชาวอเมริกันที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบห้า ปี และเรียนจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนั้น ลดลงจาก หนึ่ง ใน ยี่สิบ คนในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ไปอยู่ที่ หนึ่ง ใน สี่ คน ภายในปี สองพันสิบห้า ค่าเฉลี่ยค่าเล่าเรียนมหาวิทยาลัยในช่วงเวลานั้น เพิ่มสูงขึ้นมากกว่า สี่ เท่า เมื่อปรับตามอัตราเงินเฟ้อ อะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากที่กระแทกเข้ามาในสังคมอย่างรวดเร็วนั้น อธิบายให้เห็นว่าเหตุใดจึงมีคนจำนวนมากตัดสินใจแย่ๆ ในเรื่องของการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มันไม่มีประสบการณ์สั่งสมกันมาให้พวกเราได้เรียนรู้ พวกเรากำลังด้นสด เช่นเดียวกันกับกองทุนรวมดัชนี ซึ่งมีอายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปี และกองทุนป้องกันความเสี่ยงที่ไม่เคยมีอยู่ จนเข้าสู่ช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย อย่างหนี้เพื่อการบริโภค ไม่ว่าจะเป็นการจำนอง บัตรเครดิต และสินเชื่อรถยนต์ ก็ยังไม่เคยมีอยู่ จนกระทั่งช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มีพระราชบัญญัติเพื่อช่วยเหลือทหารผ่านศึก ทำให้ชาวอเมริกันหลายล้านคนสามารถกู้ยืมเงินได้ง่ายขึ้น สุนัขนั้นถูกนำมาทำให้เชื่องเมื่อ หนึ่งหมื่น ปีที่แล้ว แต่พวกมันก็ยังคงมีพฤติกรรมบางอย่างของสัตว์ป่า ที่บรรพบุรุษหมาป่าของพวกมันทิ้งไว้ให้ และพวกเราก็อยู่ที่นี่ ในช่วงระหว่าง ยี่สิบ และ ห้าสิบ ปีของประสบการณ์ ในระบบการเงินสมัยใหม่ ด้วยความคาดหวังที่จะปรับตัวให้คุ้นเคยกับมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่แหละคือปัญหาสำหรับหัวข้อที่ได้รับอิทธิพลอย่างมาก จากอารมณ์ซึ่งต้องปะทะกับข้อเท็จจริง และมันช่วยอธิบายให้เข้าใจได้ว่าเหตุใดพวกเราจึงไม่ทำสิ่งที่พวกเราควรจะทำ เมื่อพูดถึงเรื่องเงิน พวกเราทุกคนทำเรื่องบ้าๆกับเงิน เพราะพวกเราทุกคนล้วนใหม่ในเกมนี้ และสิ่งที่ดูจะเป็นเรื่องบ้าสำหรับคุณ อาจดูเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลสำหรับผม แต่ไม่มีใครเลยที่เป็นคนบ้า พวกเราทุกคนต่างก็ตัดสินใจด้วยพื้นฐานประสบการณ์เฉพาะตัวของแต่ละคน ที่ดูเหมือนว่าจะเข้าท่าสำหรับพวกเราในช่วงเวลานั้นๆ เอาละ ผมจะเล่าให้คุณฟังว่า คนอย่างบิลเกตร่ำรวยขึ้นมาได้อย่างไร สอง โชคและความเสี่ยง ไม่มีอะไรดีหรือแย่ไปกว่าที่เห็น เรื่องราวนี้น่าสนใจมากครับ แต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีครับ